นายขวัญชัยประภัสพงศ์ประธานจัดงานมหกรรมยานยนต์ครั้งที่ สี่สิบเอ็ด หรือ มอเตอร์เอ็กซ์โป สองพันยี่สิบสี่ เปิดเผยว่างานครั้งนี้ประสบความสำเร็จอย่างสูงช่วยกระตุ้นอุตสาหกรรมยานยนต์ที่ซบเซาให้กลับมาคึกคักสร้างเม็ดเงินหมุนเวียนในงานราว ห้าจุดห้า หมื่นล้านบาทผู้เข้าชมงานกว่า หนึ่งล้านสี่แสนสองหมื่นหกพัน คนสำหรับยอดจองรถในงานแบ่งเป็นรถยนต์ ห้าหมื่นสี่พันห้าร้อยสิบสาม คันจักรยานยนต์ เจ็ดพันเก้าร้อยแปดสิบสอง คันและจากข้อมูลผู้ร่วมกิจกรรมซื้อรถชิงรถพบว่ามีผู้ร่วมกิจกรรมมากกว่าปีที่แล้วโดยเป็นรถยนต์ที่ใช้เครื่องยนต์สันดาปไฮบริดและปลั๊กอินไฮบริด ห้าสิบแปดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และรถยนต์ไฟฟ้า สี่สิบเอ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ ขณะที่รถยนต์ที่ผู้ซื้อเข้าร่วมกิจกรรมสูงสุด สาม อันดับแรกได้แก่ Honda บี วาย ดี Toyota ส่วนรถเครื่องยนต์ที่มียอดจองสูงสุดได้แก่ Honda Toyota Ford ด้านรถยนต์ไฟฟ้าที่มียอดจองสูงสุดได้แก่ บี วาย ดี Aion และ Geely